โอ้ทุกคนสูตรนี้เห็นผลมากๆทุกคนดูโอ้เห็นแล้วน้ำตาจะไหลเลยทุกคน นี่จากต้นที่ไม่แตกใบแตกยอดค่ะทุกคนโอ้ดีใจมากๆฉีดพ่นสูตรนี้เลย ก็จะสดชื่นค่ะ ที่เหี่ยวเนี้ยเดี๋ยวใบก็เต่งตึงขึ้นมาเลยค่ะเพื่อนๆนี่เป็นยังไงคะลดสูตรนี้ไปแล้วค่ะ ใบเต่งตึงใบเขียวใบใหญ่ ใบไม่เหี่ยวไม่เฉาใบไม่หงิกไม่กูดค่ะมดแมลงก็ไม่เหลือนะคะทุกคนโอ้โหเห็นผลต่อหน้าต่อตากันอย่างนี้เลยดอกนี้มีมดมากวนค่ะก็เลยฉีดพ่นเลย กำจัดมดแมลงที่มากัดกินช่อดอกได้ด้วยจ้าโอ้ติดดอกแน่นติดดอกดีติดผลแน่นอนค่ะไม่ฉีดพ่นเลย นี่ผลอยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนโอ้โห สุดยอดเลยฉีดพ่นเลยค่ะ กำจัดมดแมลงได้ด้วยเร่งการติดดอกออกผล ต้นที่โทรมๆก็กลับมาติดดอกออกผลอีกครั้งนะคะทุกคนโอ้ใจมากๆมะม่วงค่ะเพื่อนๆโอ้นี่ปลูกในกระถางนะคะเนี่ย สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรที่ง่ายที่สุด เพียงแค่สิ่งนี้เลยค่ะพืชงามสวยดกดอกมาเต็มผลดกลูกใหญ่กันอย่างง่ายๆแถมยังกำจัดมดหนอนแมลงง่ายที่สุดค่ะต้นไม้ของใครใบเหลืองใบจุดใบด่างใบหงิกใบงอต้นไม้ไม่สวยไม่โตเลยค่ะแม่ก้อยใช้สูตรนี้กันเลยนะคะ เราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์หลักค่ะหัวใจของงานครั้งนี้นะคะก็เป็นกระเทียมนะคะตำทุบมาให้เรียบร้อยเป็นเปลือกไข่นะคะมีฤทธิ์เป็นกำมะถันเร่งดอกเร่งผลกันอย่างง่ายๆถ่านค่ะเร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีเร่งใบเร่งยอดพืชงามสวยดกกันอย่างง่ายๆนะคะด้วยถ่านสีดำๆกันเป็นน้ำซาวข้าวนะคะเร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโตเร่งการแตกใบแตกยอดเป็นสูตรที่เปิดตาดอกพืชกันอย่างง่ายๆเลยเครื่องดื่มชูกำลังนะคะที่มีวิตามิน บี สิบสอง สูงถึงสองเท่าเลยอันดับต่อไปน้ำยาล้างจานกำจัดมดแมลงได้เป็นอย่างดีนี่สิ่งนี้เลยค่ะ เร่งดอกเร่งผลตืมนะคะ ด้วยโมโนโซเดียมกลูตาเมตน้ำซาวข้าวมาเลยนะคะ
เลย
เพื่อนท่านไหนไม่มีน้ำซาวข้าวนะคะ ใช้น้ำสะอาดแทนได้นะจ๊ะตามมาเลยค่ะเพื่อนๆกระเทียมค่ะหนึ่งกำมือนะคะกระเทียมมีฤทธิ์เป็นกำมะถันนะคะหมักนานมีสารซัลเฟอร์ค่ะกำจัดมดดำมดแดงกำจัดเพลี้ยไฟไรแดงไรขาวได้เป็นอย่างดีนะคะแก้อาการพริกเน่าพริกเป็นโรคกุ้งแห้งค่ะป้องกันดอกสลัดหลุดร่วงติดดอกแล้วนะคะดอกสลัดหลุดร่วงค่ะแม่ก้อย สารซัลเฟอร์อย่างง่ายๆนะคะจากกระเทียมเลยค่ะกำจัดแมลงในสวนก็ได้เป็นปุ๋ยด้วยค่ะเพื่อนๆเปลือกไข่ค่ะตำหรือปั่นให้ละเอียดเลยนะคะเราใส่เปลือกไข่ลงไปค่ะหนึ่งช้อนค่ะเร่งดอกเร่งผลเร่งรากตึมอย่างง่ายๆเลยค่ะ เร่งดอกเร่งผลนะคะแก้อาการพืชใบหงิกใบงอทำให้พืชของเรางามสวยกลับมาเขียวติดดอกออกผลอีกครั้งนะคะด้วยโมโนโซเดียมกลูตาเมตเลยค่ะทำให้เขานะคะกลับมาเขียวงามใบไม่หดใบไม่เล็กนะคะด้วยโมโนโซเดียมกลูตาเมตเลยค่ะ เร่งเขียวกันอย่างง่ายๆนะคะเราใส่ผงชูรสลงไปค่ะหนึ่งช้อนค่ะ พืชงามสวยติดดอกดีดอกไม่แห้งสลัดหลุดร่วงค่ะแม่ก้อยขามะม่วงของหนูติดช่อดอกเริ่มร่วงเหลือแต่ก้านแล้วค่ะแม่ขานี่ ทำให้ขั้วดอกเหนียวทำให้ติดดอกดีดอกไม่สลัดหลุดร่วงไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลนะคะใช้ได้หมดเลยนะคะเราใส่ลงไปนะคะสามฝานะคะ เรามาดูวิธีใช้เลยค่ะใช้เป็นปุ๋ยค่ะแม่ก้อยเพื่อนๆเตรียมน้ำมาเลยนะคะหนึ่งแก้วนะอยู่ที่ประมาณหนึ่งลิตรนะคะเราก็ตักสูตรนี้นะคะเพื่อนๆเร่งเขียวเร่งใบเร่งยอดแบบง่ายๆเป็นสูตรไล่แมลงที่ดีมากๆป้องกันนะคะแมลงวันทองที่มาเจาะผลพริกของเราได้ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ สารซัลเฟอร์ง่ายๆค่ะจากกระเทียมเลยค่ะเพื่อนๆป้องกันเชื้อโรคเชื้อราเร่งดอกเร่งผลนะคะเราใส่ลงไปนะคะ ครึ่งแก้วนะคะอยู่ที่ร้อยมลค่ะ ผสมต่อน้ำหนึ่งลิตรค่ะเพื่อนๆง่ายๆแค่นี้เลยค่ะสูตรที่หนึ่งแบบเพียวๆเราก็ไปราดรดได้เลยราดรดเลยค่ะ เร่งใบเร่งยอดพืชเขียวโตเร็วทันใจป้องกันโรครากเน่าโคนเน่านะคะนี่
โอ้ดูเคลของแม่ก้อยค่ะจากลำต้นเล็กๆแค่แกนตอนนี้เริ่มอวบใบก็เยอะยอดก็มาใบก็ใหญ่ต้นเขียวแข็งแรงมากแม่ก้อยขาพริกของหนูใบหงิกใบงอใบกูดนะคะเมื่อเจอเพี้ยเจอมดมากัดกินนะคะแล้วก็ราดรดด้วยสูตรนี้เลยไล่แมลงด้วยเป็นปุ๋ยด้วยเร่งให้เขากลับมาเขียวงามอีกครั้งใบใหญ่โตเร็ว โอ้ช่วงนี้นะคะหนาวแล้วบอนสีไม่แทงหลอดเลยต้นเล็กแค่แกนค่ะแม่ก้อยขานี่เพื่อนๆดูผลงานใช้สูตรนี้เลยค่ะหลอดเพียบหลอดเยอะโอ้โหหลอดใหม่แทงอย่างพรั่งพรูอย่างนี้เลยค่ะหนาวแล้วนะคะเพื่อนๆควรหาจานรองน้ำที่ก้นกระถางบอนสีด้วยนะบอนสีชอบน้ำนะคะเพื่อนๆ สูตรที่หนึ่งแบบเพียวๆนะคะมีประสิทธิภาพสูงมากๆแต่ส่วนไหนเนาะมดแมลงมดคันไฟเยอะมากๆค่ะแม่ก้อยเพิ่มสิ่งนี้นะจ๊ะน้ำยาล้างจานค่ะเป็นสารจับใบด้วยกำจัดไข่มดแมลงได้เป็นอย่างดีนะคะวิธีใช้นะคะเราใส่น้ำสะอาดไปหนึ่งแก้วใหญ่นะคะสำหรับสเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นขนาดหนึ่งลิตรนะคะแล้วก็ใส่สูตรนี้ลงไปเลยค่ะหนึ่งแก้วนะคะอยู่ที่สองร้อยมลเติมลงไปเลยค่ะน้ำยาล้างจานหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะเป็นสารจับใบกำจัดแมลงแบบง่ายๆเลย เสร็จแล้วค่ะมาดูวิธีใช้เลยต้นไหนไม่งามใบหงิกใบกูดใบโค้งงุ้มลงมดแมลงเพี้ยเยอะโอ้โหเพื่อนๆดูโอ้โหแมลงเพี้ย
เพื่อนๆไปสังเกตเลยค่ะพริกกำลังงามๆค่ะแม่ก้อยทำไมเริ่มใบเหลือง เพื่อนๆเจอเพี้ยแล้วเขาขน มดขึ้นมาค่ะใบหงิกใบกูดค่ะเพื่อนๆโอ้ โห เพี้ยเยอะมากๆค่ะทุกคนสูตรนี้เลยกำจัดมดดำมดแดงกำจัดเพี้ยอ่อนเพี้ยแป้งนะคะเห็นมดเห็นแมลงไม่ต้องกังวลค่ะใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆพ่นเลย แก้อาการใบหงิกงอใบเหลืองต้นโทรมๆกลับมาเขียวงามเพื่อนดู โอ้ ไปเลยแล้วเพื่อนๆขาถ้าเห็นมดเยอะๆนะคะเพื่อนๆ สามารถเด็ดยอดได้เลยนะเนี่ย ยอดนี้นะแม่ก็กระเด็ดเลย เด็ดยอดพริกทิ้งไปเลยค่ะเพื่อนๆไข่แมลงเขาอยู่นะคะแล้วข้อดีของการเด็ดอย่างนี้นะคะก็จะทำให้พริกของเรานะคะหรือต้นพืชต่างๆค่ะ แตกใบแตกยอดเพิ่มค่ะพริกก็จะกอใหญ่ต้นก็จะสวยนะคะเนี่ย เราเด็ดยอดเลยค่ะมะเขือก็เด็ดนะคะเพื่อนๆค่ะอ่าฉีดพ่นเลยพ่นทางดินด้วยค่ะมดแมลงมาจากทางดินนะ
ไล่แมลงไปแล้วนะคะเราต้องเพิ่มเติมด้วยปุ๋ยสูตรนี้เลยค่ะมีเปลือกไข่กับถ่านนะคะแล้วก็ผงชูรสนะแล้วก็ไปโรยที่หน้าดินเลยค่ะเป็นปุ๋ยแห้งแบบง่ายๆเร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโตป้องกันเชื้อโรคเชื้อรานะคะเร่งใบเร่งยอดกำจัดมดแมลงทางดินอย่างง่ายๆฉีดพ่นเลยค่ะไล่มดไล่แมลงได้เป็นอย่างดีเร่งการติดดอกออกผลเร่งเปิดตาดอกพืชกันอย่างง่ายๆได้กินพริกแน่นอนเคลต้นใหญ่ใบสวยเลยแก้อาการพริกเน่าพริกเป็นโรคกุ้งแห้งนะคะพริกใบหงิกใบงอใบกูดใบโค้งงุ้มลงนะคะเมื่อเจอเพี้ยไฟลายแดงนะคะกำจัดเพี้ยไฟลายแดงนะคะแนะนำให้ฉีดพ่นช่วงสามโมงเช้าสี่โมงเช้านะคะฉีดพ่นบนใบใต้ใบ ปลูกมะเขือค่ะมะเขือเจอแมงหวี่ขาวยาสูบค่ะใบเขาจะโค้งงุ้มลงอย่างนี้นะคะเจอเพี้ยไฟลายแดงด้วยแล้วก็ฉีดพ่นนะบนใบใต้ใบนะคะแนะนำฉีดพ่นทุก สองสาม วันได้เลยค่ะโอ้เพื่อนดูมะกรูดแม่ก้อยงามมากๆเร่งการแตกใบแตกยอดได้เป็นอย่างดียอดแข็งแรงนะคะกำจัดหนอนผีเสื้อตอนกลางคืนได้ด้วยค่ะเพื่อนๆโอ้อย่าลืมนะคะอยากให้เขาแตกยอดแตกใบใหม่อย่างนี้นะเพื่อนๆต้องตัดนะ ตัดแต่งกิ่งเลยค่ะนี่เขาจะกระตุ้นการแตกใบใหม่ได้ดีมากๆยอดใบใหม่สวยแข็งแรงไม่มีหนอนผีเสื้อมากวนนะคะฉีดพ่นบนใบใต้ใบ ทั้งต้นเลยค่ะทั้งดินค่ะก็ฉีดพ่นด้วยนะ แม่ก้อยค่ะหนูใช้ไม่หมดค่ะเหลือค่ะก็สามารถแพ็คใส่ขวดไว้แบบนี้เลยค่ะยิ่งหมักนานยิ่งมีสารซัลเฟอร์สูงยิ่งมีประสิทธิภาพสูงมากๆมีฟอสฟอรัสมีแคลเซียมเร่งดอกเร่งผลกำจัดมดแมลงได้ด้วยหูน้ำหมักกระเทียมดีจริงทำไว้ใช้ติดบ้านติดสวนเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะมาดูวิธีใช้เลยค่ะสำหรับอัตราส่วนนะคะน้ำสิบหรือยี่สิบลิตรนะคะ ให้เพื่อนๆเพิ่มก้อนนี้ลงไปนะคะก็คือถ่านสีดำๆค่ะมีทั้งสารซิลิก้าซิลิคอนมีโพแทสเซียมเร่งเขียวเร่งการติดดอกออกผลนะคะเราใส่ถ่านลงไปค่ะหนึ่งก้อนใหญ่ต่อน้ำนะคะสิบหรือยี่สิบลิตรได้เลยนะคะแล้วก็คนๆค่ะถ่านลงไปในน้ำเลยค่ะทำให้น้ำนะคะมีฤทธิ์เป็นด่างค่ะกำจัดเชื้อโรคเชื้อราทำให้พืชใบเขียวใบใหญ่แล้วก็ตามด้วยน้ำหมักกระเทียมสูตรพิเศษของเรานะคะหนึ่งแก้วนะคะต่อน้ำสิบลิตรใช้สิ่งนี้เลยค่ะน้ำหมักกระเทียมที่เราหมักไว้นะคะต้องใช้ลดลงนะคะเราใช้แค่สองช้อนโต๊ะต่อน้ำสิบลิตรค่ะกำจัดมดแมลงได้ง่ายที่สุดสิ่งนี้ค่ะน้ำยาล้างจานนะคะเราใส่ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำสิบลิตรนะคะไปฉีดพ่นหรือราดรถได้เลย
ก้าเล็กๆก็ใช้ได้นะคะช่วงนี้หน้าหนาวนะคะแนะนำให้ปลูกผักเลยค่ะทุกคนผักโตไวมากอรดเลยใบแมงลักนะคะแล้วก็มะเขือยาวนะคะปลูกมะเขือไม่เคยได้กินผลเลยค่ะแม่ก้อยใช้สูตรนี้นะคะเพื่อนๆจ้ะอย่าลืมนะคะทางดินนี่พรวนดินนะคะอย่างน้อยเดือนละครั้งนะคะใส่ปุ๋ยคอกได้เลยหรือใส่ปุ๋ยถ่านสูตรนี้ได้เลยนะคะนี่ผักกินใบนะคะเพื่อนๆจ๋าใช้สูตรนี้เลยช่วงนี้หน้าหนาวนะคะหน้าดินจะแห้งไวนะคะเพื่อนๆควรรดน้ำอย่างน้อยนะคะวันละครั้งนะคะป้องกันอาการใบเหี่ยวใบสลดนะคะเพื่อนๆโอ้มะลิของหนูโซมมากค่ะแม่ก้อยขาใช้สูตรนี้เลยนะอาการมะลิใบเหลืองไม่เห็นดอกเลยค่ะใช้สูตรนี้เลยโอ้ช่วงนี้หน้าหนาวก็จริงค่ะแม่ก้อยขาทำไมมดแมลงเพี้ยยังเยอะคะใช้สูตรนี้ค่ะกำจัดมดกันอย่างง่ายๆมดดำมดแดงเพี้ยไฟไรแดงแมงหวี่ขาวเพี้ยอ่อนเพี้ยแป้งนะคะฉีดพ่นสูตรนี้เลย โอ้ ฉีดปุ๊บเห็นผลปั๊บเลยค่ะเพื่อนๆไม่ต้องรอนานค่ะ โอ้สูตรธรรมชาติเห็นผลจริงค่ะเพื่อนๆ โอ้นิ่งเลย
โอ้ต้นทั้งเหี่ยวทั้งโทรมค่ะแม่ก้อยขา มดก็เต็มยอดเลยโอ้โหมะเขือของหนูค่ะ
เพื่อนรด ด้วยปุ๋ยสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆรดให้ชุ่มเลยนะคะช่วงนี้หน้าหนาวนะคะความชุ่มชื้นที่หน้าดินนี่ระเหยไวมากๆค่ะต้นไม้ก็จะแห้งจะเหี่ยวไวนะคะใบใต้ใบนะคะเดี๋ยวเขาก็จะสดชื่นค่ะ ที่เหี่ยวเนี้ยเดี๋ยวใบก็เต่งตึงขึ้นมาเลยค่ะ
นี่เป็นยังไงคะรดสูตรนี้ไปแล้วค่ะใบเต่งตึงใบเขียวใบใหญ่ใบไม่เหี่ยวไม่เฉาใบไม่หงิกไม่กูดค่ะมดแมลงก็ไม่เหลือนะคะทุกคนโอ้โหเห็นผลต่อหน้าต่อตากันอย่างนี้เลย
โอ้ มะเขือแม่ก้อยโอ้ได้กินแล้วค่ะทุกคนโอ้ โอ้ลูกสวยมากฉีดพ่นสูตรนี้เลยนะคะ เห็นผลดกๆแน่นอนติดดอกแล้วดอกไม่สลัดหลุดร่วงค่ะปลูกมะเขือไม่เคยประสบความสำเร็จนะคะแม่ก้อยขามะเขือชอบแดดนะ และโรคประจำตัวของเขานะคะก็คือเชื้อราค่ะถ้าเจอเชื้อราก็ไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ดอกเพียบ ดอกตึมนะคะเพื่อนๆโอ้เชิญชมแม่ก้อย ดอกสีสดมากปลูกกะเพราไปแล้วโหระพาไปแล้วนะคะ หรือปลูกพริกนะ ใบหดใบเล็กใบกูดเจอเพี้ยไฟลายแดงค่ะสูตรนี้กำจัดเพี้ยไฟลายแดงได้เป็นอย่างดีค่ะโอ้ใบกูดหมดเลยทุกคนฉีดพ่นเลยโอ้ดอกเพียบ ดอกเยอะ ดอกตึมฉีดพ่นสูตรนี้เบาๆนะคะ ฉีดพ่นในช่วงเช้าหรือเย็นๆค่ำๆได้เลยนะคะ เนื่องจากถ้าเป็นช่วงเย็นๆค่ำๆเนาะเพี้ยจักจั่นเพี้ยไก่แจ้มาแล้วค่ะทุกคนโอ้หนึ่งไม่ก็เห็นขาวๆมาแล้วทุกคนฉีดพ่นไว้เลยค่ะ ป้องกันดอกสลัดหลุดร่วง เพื่อนๆได้กินผลแน่นอนค่ะเพื่อนๆดูด้านบนด้านบนโอ้เพียบเพียบอืม โอ้พริกแม่ก้อยกำลังงามๆค่ะเพื่อนๆมีมดดำมาแล้วค่ะเพื่อนๆทั้งมดดำมดแดงเลยฉีดพ่นบนใบใต้ใบนะคะ ใต้ใบอย่างนี้บนใบอย่างนี้นะคะแก้อาการพืชใบหงิกงอ สูตรนี้นะคะ ระเบิดตาดอกดีโอ้โหเพื่อนสังเกตดูเลย ผักใบเขียวใบใหญ่หวานกรอบรสชาติดีค่ะเพื่อนฉีดพ่นเลย โอ้สูตรนี้ดกจริง ช่วงที่ติดดอกแล้วนะคะเพื่อนก็ฉีดพ่นสูตรนี้เลย ฉีดพ่นตลอดเลยนะคะ ฉีดพ่นจนผลใหญ่อย่างนี้ได้เลยค่ะเพื่อนๆจ้ะฉีดพ่นเลย
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยเลยนะคะ ต้นไม้แม่งามนะคะ ใช้สิ่งนี้เลยค่ะ มีอยู่ในครัวกันอยู่แล้วนะคะ ทุกคนบ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ทุกคนอากาศเปลี่ยนแปลงอีกแล้วรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ